นกไม้นะครับ นกไม้ นกไม้ครับผม เข้าแล้ว เบิ่งครับ ได้มาอาทิตย์เดียวครับ นี่ อันนี้นกต่อเลยครับ ตัวนี้ต่อได้ครับผม จัดไป ไม่รู้ จัดไป นี่ นกอาทิตย์เดียวครับผม นี่ แจ๋ว สุดยอด จัดไป ท่านผู้ชม ตั้งแต่ได้นกมาก็หัวก็เห็นครับผม คูใส่นกต่อแล้วครับ พอดีเจ้าเขาออกแดดครับผม ผ้าสีชมพูนี่เป็นนกไม้เลยครับ เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งครับ ที่ลงคลิปให้เบิ่งแล้วครับ ก่อนหน้านี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นนกต่อผมครับ ตัวนี้ก็นกไม้นะครับ ก็ได้สั่งมาสองตัวครับ นี่ครับ ตัวนั้นสองกุก ดิ้นอยู่จั่งซั้นล่ะเบิดมื้อครับ แต่ว่าดิ้นแบบหัวบ่แตกครับผม นี่ครับ ตัวนี้ขันแล้วครับ เป็นอันริ้วห้อยครับผม ส่วนมากสิออกตัน ตันกว่าครับ แต่ตัวนั้นบ่ทันขันครับ มาได้พร้อมกันครับ นี่ครับคู่นี้ แต่ตัวนี้เป็นริ้วตัน แต่ว่ามีรอยมีกุกครับ อาจจะเป็นริ้วห้อยบ่ครับ เขาเอิ้นเนาะ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้มื้อเช้านี่ขัน ขันแล้วครับ เรียกแล้วตัวนี้ครับ ก็เหลือสองกุกตัวนั้นครับ ยังบ่ทันขันครับ มีแต่ดิ้นครับผม นี่ครับ อันนี้ครับผมเอานกออกแดดอีกก่อนเนาะครับเนาะ เพื่อจะได้เขามีแฮงมีกำลัง เพื่อจะได้ขันดีๆครับผม เอาออกทุกมื้อครับผมก็ได้ เพราะช่วงนี้เฮ็ดงานอยู่แคมป์ครับผม อยู่ใกล้ที่พักเนาะครับเนาะ ครับต้องออกอากาศแดดทุกมื้อครับ บ่ได้ออกต่อครับ มีริวตันอยู่ครับแถวนี้ ผมจะไปเก็บริวตันอยู่ แต่ว่า ยังบ่ทันมีเวลาครับ นี่ครับ ตัวนี้ผมก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ แต่ว่าก็ต้อง รอเขาชนขวบนะครับ ถึงเขาคูก็อย่า แต่เราก็ต้องรอให้เขาชนขวบเนาะครับเนาะ จึงออกต่อได้ครับผม นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้มารีวิว ให้เบิ่งว่านก ใหม่ตัวนี้ คูใส่นกต่อแล้วครับ นี่ครับ ขันดีกว่านกต่ออีกครับนี่ ได้มาแล้วขันดี ขันทุกมื้อครับผม ได้ยินเสียงนก ตัวอื่นบ่ได้ครับ ขันโลดครับนี่ ตัวนี้ นะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ